ก็เจอพี่พล ผ่านทาง Facebook ครับเอ้ยไม่ใช่ครับ YouTube ครับ ตอนนั้นก็ เอ่อเป็นนักเทรดมือใหม่เนี่ยแหละครับ ก็เลยหาความรู้เกี่ยวกับการเทรด ในเทรดระยะสั้นนะครับ ก็คลิปแรกๆที่เจอพี่พลนะครับ ก็จะเป็นการเทรดสั้น ห้า นาทีครับ ก็เข้าไปดูรู้สึกว่าจะเป็น คลิปที่สอนเกี่ยวกับ Stoch อาร์ เอส ไอ แล้วก็ อี เอ็ม เอ แปดกับ สิบสี่ ครับ ก็เลยเข้าไปดูพี่เห็นว่าพี่พล ทำ backtest ให้ดู เอ้ย ผมก็รู้สึกว่ามันง่าย ก็เลยลองเข้าไปดูในคลิปพี่พลก็ มันเวลาเข้าไปดูมันก็มีหลายหน้าเทรดนะครับ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันใช่ครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการเทรดที่สั้น แล้วก็จบได้ภายในครึ่งชั่วโมงครับ อ่าหลังจากที่ดู YouTube พี่พลนะครับ ก็เข้าไปตามในเพจครับ ตอนนั้นก็ อ่าพี่พลก็จะบอกว่าอ่าทุกวันเสาร์อาทิตย์พี่พลอาจจะมีไลฟ์สดในเพจนะครับ ก็เลยตามเข้าไปดู พอเข้าไปดูในเพจก็จะพี่พลก็จะอ่าโพสต์เกี่ยวกับหน้าเทรดที่พี่พลให้ ได้เทรดไปแล้วก็เป็นกรณีศึกษา ตอนนั้นเข้าไปดูก็งงๆครับว่าเฮ้ยพี่พลเข้าได้ไงแบบ ในสิบห้านาทีแล้วก็มันยังไม่จบแท่งแค่ครึ่งแท่งพี่พลก็เข้าแล้วอะไรแบบนี้ครับ รู้สึกว่ามันเข้าแบบถ้าจะได้แบบปลายไส้เลยครับก็สนใจครับแล้วก็งงแล้วก็อยากทำได้เหมือนพี่พลทำครับ เอ่อ เมื่อตอนที่ผมไปดูหน้าเทรดพี่พลอ่ะแล้วมันก็จะมีรุ่นรุ่นพี่หรือว่าลูกศิษย์พี่พลนะครับ ก็จะมาคอมเมนต์แล้วก็เขาก็จะเหมือนแชร์หน้าเทรดที่เขาได้เทรดครับ ซึ่งก็เป็นหน้าเทรดที่แบบเข้าได้ใกล้เคียงกับพี่พลแล้วก็บางคนก็อาจจะ เข้าได้เหมือนกับพี่พลแหละครับ ก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็อยากจะทำเป็นนะครับ ก็เลยแบบอืมอาจารย์คนนี้แหละครับ ที่ว่าเราไว้วางใจแล้วก็เราอยากจะ เรียนกับท่านนะครับ ครับเอ่อก่อนที่มาเทรดกับพี่พลนะครับ ก็ เทรดในหลายหลายหลายแบบครับ ก็คือแบบไม่มีอะไรที่เป็นเป็นรูปเป็นร่างหรือว่าเป็นแนว อ่าโดยตรงครับ ก็จะเทรดในลักษณะแบบ สี่ชั่วโมง เวลาเวลาเราเทรดเข้าไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าต้องวาง เอส แอล ตรงไหนหรือว่า อ่า stop loss ตรงไหน แล้วก็ ที พี ตรงไหนครับ ทีนี้พอเราเข้าออเดอร์ไปแล้วอะมันก็ได้กำไรไปแล้ว ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่เราก็ยังไม่ได้ปิด เพราะว่าเหมือนกับว่าเราวาง อ่า อาร์ อาร์ ไว้ หนึ่งต่อสองเนี่ย พอเราไม่ปิดปุ๊บมันก็กลับมาโดน stop loss เรา ซึ่งมันทำให้แบบเป็นปัญหาที่เราเฮ้ยน่าเจ็บใจอ่ะ ซึ่งแบบโอ้โหอะไรแบบเนี้ยครับก็เลยว่า อ๋อ เป็นปัญหาแล้วก็ทีนี้พอทำหลายรอบแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้การหน้าไม้อะไรแบบเนี้ย มันก็ทำให้เราแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันใช่ไหมเนี่ยมันไม่ใช่แนวเราแล้วอีกอย่างครับก็เพื่อนๆก็บอกว่าการเทรดสี่ชั่วโมงเนี่ยมันง่ายซึ่งเอ่อ เราแค่แค่ไปดูกราฟสี่ชั่วโมงครั้งสี่ชั่วโมงครั้ง แต่พอเราออกออเดอร์ไปเนี่ย เราก็จะพะวงว่าเฮ้ยออเดอร์เรามันไปถึงไหนแล้ว เฮ้ยมันชน ที พี หรือยังหรือว่ามันชน เอส แอล ไปแล้ว มันบางครั้งมันก็จะทำให้เราแบบทำงานแล้วก็มันก็ไม่ได้มีสมาธิในการทำงานก็มี จิตใจที่จะไปเปิดดูกราฟอยู่นั่นแหละครับ อ่าซึ่งมันรู้สึกว่าประสาทจะเสียอะไรประมาณนี้ครับ อ่า หลังจากที่เรียนกับพี่ปวนนะครับรู้สึกว่าการเข้าเทรดของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นแล้วก็ พอมันเป็นระเบียบเนี่ยมันจะทำให้การเทรดของเรานั้นง่ายขึ้นแล้วก็ จากการที่เราทำ backtest เนี่ยมันก็จะอยู่ win rate ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะรู้สึกว่าว้าวมากครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน ใช่แนวทางนี้เลยครับเพราะว่าด้วยการที่เรารอเรารอหน้าเทรดที่ พอเปิดออเดอร์แล้วเราไม่ต้องรอนานเกิน หรือถ้ามันไม่ไปเราก็แค่ออกเก็บกำไรเล็กน้อยๆก็เหมือนที่ผมเคยบอกอยู่เสมอว่าถ้าเราซื้อของมาชิ้นหนึ่งอ่ะเราจำเป็นที่จะต้องขายให้มันได้กำไรสองเท่าไหม ซึ่งมันก็ไม่จำเป็นครับแล้วก็พี่พลก็จะพูดอยู่บ่อยๆว่าอ่ามีหมูให้ขายก็ดีกว่าไม่มีหมูให้ขายครับ ครับก็ เวลตอนที่เรียนกับพี่พลน่ะรู้สึกว่าความแตกต่างก็คืออย่างแรกเลยครับก็คือ อ่าสอนให้เราได้ backtest ครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ผมก็ไม่ได้รู้จักเลยว่า backtest คืออะไรมันต้องทำยังไง เอ่อแล้วก็มันมีวิธีการยังไง ครับแล้วก็ซึ่งถ้าเรียนถ้าเรียนใน YouTube อะเราก็อาจจะได้แค่แบบหน้าเทรดว่าเฮ้ยมันเทรดสไตล์นี้นะ ซึ่งก็เหมือนที่ผมเคยบอกครับว่าถ้าเราไม่ได้ฝึกหน้าเทรดนะก็จะเป็นของเขาแต่มันก็ไม่สามารถที่จะเอามาเป็นของเราได้ครับซึ่งเราต้องฝึกบ่อยๆครับมันก็จะเป็นของเราครับ แล้วก็อันนี้แหละครับที่ผมรู้สึกว่ามันแตกต่างกับที่อื่นครับแล้วก็ความรู้อื่นเขาก็ไม่ได้สอนอะไรแค่นี้ครับ ซึ่งถ้าถ้าเรามี coaching ด้วยอ่ะมันก็จะทำให้เรามีความมั่นใจแล้วก็เหมือนกับว่าเรามีที่ปรึกษาถ้ามีอะไรที่เรา เฮ้ยเทรดหน้าเทรดนี้มันโอเคไหมเราคิดไปเองไหมหรือว่าเรามโนไปเองไหมอะไรเงี้ยเราก็สามารถถามพี่พลได้ครับว่า ใช่ไหมเราคิดถูกไหมหรือว่าเราคิดไปเองไหมอะไรแบบนี้ครับ อ่าก่อนหน้าที่ จะมาเรียนกับพี่พลน่ะติดขาดอย่างหนึ่งครับผมเป็นคนที่ชอบ รับมีด ก็พี่พลก็จะเตือนอยู่ตลอดว่า รับมีดทำไมเราเคยเราเป็นคนที่ชอบรับมีดใช่ไหม อ่า รับมีดไม่พอนะครับ แล้วก็มันก็จะมีมโนครับว่าเฮ้ยกราฟมันจะขึ้นไปใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ซอยซอยซอยไม้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผิดมหันต์เลยครับ แล้วก็ซอยจนบางครั้งมันไม่ไปแล้วมันก็กลับ ไปกินต้นทุนเราจน ทุนเราหมดแตกไปแล้วก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยกูทำอะไรลงไปวะเนี่ย อะไรประมาณนี้ครับ ครับอ่าถามว่าเนื้อหาในห้องเรียนนะครับ ก็ เป็นตามลำดับขั้นตอนครับ ซึ่งอ่าผมก็มีความรู้สึกว่า ถ้ามาเรียนกับพี่พล ไวกว่านี้ก็คงจะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เจออะไรแบบที่เคยเจอมาครับ ในเรื่องของเนื้อหาพี่พลก็จะสอนตั้งแต่ forex คืออะไร แล้วก็ พี เอ คืออะไรมันใช้ยังไงอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ในแต่ละวันอ่ะเราควรจะเริ่มต้นจากอะไรเราควรลำดับ เนื้อหายังไง แล้วก็ในส่วนของการบ้านนะครับ แรกๆก็จะรู้สึกว่ามันยากครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่า ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ทำอะไรช้า คิดช้าทำอะไรช้านะกลัวว่าจะทำไม่ได้ครับ แต่ก็พอทำการบ้านไปเรื่อยครับ มันก็หลังจากสิบชุดเนี่ยมันก็เริ่มไวขึ้น การแคปหน้าจออะไรพวกนี้มันก็จะไวขึ้นกับการใช้เทคโนโลยีอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมันดีครับ แล้วก็พอมันเกินสิบเทรดสิบชุดขึ้นไปเนี่ย มันจะทำให้แบบ การเรียนของเราเนี่ยมันจะเห็นหนทางว่าเฮ้ยมันอย่างนี้นะอย่างนี้นะเหมือนที่พี่พล พูดในหลายๆคลิปที่เราดูอะครับ มันก็จะค่อยซึมเข้ามาในสมองของเราครับ อะไรประมาณนี้ครับ ก็เหมือนกับว่าทุกการเรียนรู้นะครับ มันก็จะยากเสมอในการเริ่มต้นนะครับ แต่พอมันผ่านไปได้มันก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ เอ่อความรู้ที่เรียนรู้เพียงพอไหมผมว่าเพียงพอแน่นอนครับ จากที่เราได้ back test แล้วก็เรา forward test อันนี้อืมซึ่งในทุกอาทิตย์เนี่ย win rate ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ทำให้ รู้ว่าอันเนี้ยสามารถนำไปใช้แล้วก็สามารถสร้างรายได้ของเราได้แน่นอนครับ ถ้าคุณไม่ทำอะไรที่แปลกไปจากสิ่งที่คุณได้เรียนนะครับ ครับผม อ่าในสำหรับอ่าถ้าเรียนจากวิดีโออย่างเดียวนะครับผมรู้สึกว่า เพียงพอครับ แต่ว่าเราต้องเราต้องขยันในการ backtest คือประเด็นสำคัญสำคัญเลยครับว่าเราต้องเราต้องมีวินัยกับตัวเองมาก เพราะว่ามันจะไม่มีใครที่ว่าจะมาคอยตบตบตบซ้ายขวาให้เราเข้าที่อย่างเงี้ยซึ่งถ้าเรียนจากวิดีโออย่างเดียว ผมว่ามันเพียงพอครับ เพียงพอมากเลยครับ เพราะว่าเนื้อหาแต่ละ คลิปวิดีโอพี่พลก็จะเตือนเสมอว่าเฮ้ยตรงนี้เข้าไม่ได้นะเฮ้ยราคามันลอยไปหรือเปล่าเฮ้ยอะไรแบบเนี้ยครับ ซึ่งพี่พลก็จะบอกมาตลอด แล้วก็ ถ้าการ coaching ของเราที่เรียนกับพี่พลอ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าเรามีพี่พลอ่ะ เราก็จะอุ่นใจว่าเรามีที่ปรึกษาที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเรียนกับ วิดีโออย่างเดียวคุณสามารถนำไปใช้ได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าคุณขยันเพียงพอที่จะ backtest แล้วก็ เอาหน้าเทรดของพี่พลนะครับ มาเป็นตัวเองของตัวเองนะครับ ก็พี่พลก็บอกเสมอว่า หน้าเทรดอะมันก็จะเป็นแค่หน้าเทรดของพี่พล ถ้าคุณไม่ ฝึกอย่างสม่ำเสมอหรือว่าฝึกจนคุณเข้าใจมันนะครับ ครับเอ่อในคลาสเรียนนะครับ ผมก็ในคลาสแรกเนี่ยก็จะตื่นเต้นครับ ผมจะตื่นเต้นกับ ทุกการตรวจการบ้านของเพื่อนเลยครับ ส่วนในเรื่องที่ว่านอนหลับไหมอันอันนี้ก็เอ่อยอมรับเลยครับว่าตื่นเต้นครับ เพราะว่า ก็ เวลานอนก็จะตื่นมาดูรายการเฮ้ยกี่โมงแล้วพี่พลมายังกี่โมงแล้วอะไรแบบนี้ครับ พอเข้าคลาสก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับ เวลาพี่พลตรวจการบ้านแต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเวลามาถึงของเราแล้วตื่นเต้นเฮ้ยพี่พลจะด่าอะไรไหมเราทำอะไรผิดไหมเนี่ย <laughs> เราจะโดนอะไรบ้างนะ อะไรแบบนี้ครับ ส่วนเรื่องการบ้านนะครับ ก็ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ทำ ทำช้าครับ รู้สึกว่าการบ้านมันก็จะน้อยไปหน่อยในครั้งแรกที่เราได้เข้าเรียนนะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่พี่บางคนนี่แบบ win rate กันสูงมาก แล้วก็ส่งการบ้านกันเยอะมากครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออผมต้องอาจจะต้องพยายามให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็รู้ในคลาสก็ก็ จะเป็นกันเองครับ ก็พี่พลก็จะบอกถามว่าพี่พลดุไหมอันนี้ก็ไม่ดุก็เหมือนสอนนะครับ ว่าเฮ้ยถ้าเราทำอะไร ผิดเนี่ย มันก็ต้องโดนกระตุ้นบ้างนะครับ บางทีเราไม่รู้ว่าเราทำผิดอะไรนี้เรา มโนไปเองอะไรประมาณนี้ครับ ครับอ่าอันนี้เข้าแล้วคมเข้าได้พุ่ง เข้าแล้วทำ ในระยะสั้นนะครับ อันนี้ผมว่าจริงครับ เพราะว่า ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ว่าไม้ที่เราเข้าอ่ะมันจะพุ่งภายใน อ่าห้านาทีสิบนาที ซึ่งบางไม้ก็อาจจะแค่หนึ่งนาทีมันก็ปิดสามารถปิด ที พี ของเราได้แล้วครับ ถ้าเราไม่ได้ตั้งอะไรไว้เยอะ ขนาดนั้นนะครับ ซึ่งเอ่อ รู้สึกว่าคมมากครับ ถ้าใครถ้าใครอยากเข้าคมเหมือนพี่พลก็ ต้องมาเรียนกับพี่พลนะครับ แล้วก็ต้องมาลองถึงจะรู้ครับ เอ่อจังหวะในการเข้าเทรดก็รู้สึกว่าเข้าได้ไวขึ้นครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็ใช้ indicator ครับ แล้วก็อาจจะ เข้าในถ้าเกิดว่าเราเรียนกับพี่พลเนี้ยเวลาเรามาดูหน้าเทรดเก่ากับหน้าเทรดใหม่เนี่ยเหมือนกับว่าเมื่อก่อนนะเราชอบ follow buy อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่ง indicator พี่พลก็จะบอกว่ามันจะมาช้ากว่า เอ่อ price action เสมอครับก็ซึ่งมันก็จริงครับ ซึ่งบางครั้งมาเราเราเข้าเงี้ยมันก็จะดอดาวมาลึกเฮ้ยใจแป้วอะไรประมาณนี้ครับ พอมัน กลับไปก็ใจชื้น <laughs> กลับมาก็ใจแป้วรู้สึกว่า พัฒนาและพัฒนาได้มากขึ้นครับ การเทรดก็เป็นระเบียบมากขึ้นครับ ถ้าหน้าเทรดไม่มาเราก็รอ รอเหมือน sniper ที่รอที่จะเหนี่ยวไกอยู่เสมอครับ แล้วก็ช่วงรอก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรก็หาอะไรทำไปเรื่อยอาจจะดูหนังมั่งฟังเพลงมั่งอะไรประมาณนี้ครับ ก็สำหรับพี่พลนะครับเอ่อเหมือน เหมือนกับ ที่ปรึกษาครับเวลาเวลาเราเรา coaching กับพี่พลเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าอาทิตย์ไหนถ้าเราไม่ได้ coaching กับพี่พลเนี่ยรู้สึกว่า มันรู้สึก เฮ้ย เหมือนกำลังใจไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยครับก็เวลาเรียนพี่พลก็พี่พลก็เป็นกันเองครับแล้วก็เขาก็คอยถามอยู่เสมอแล้วก็ติดตามทำ ทางไลน์อยู่เสมอว่าเฮ้ยเราทำได้กี่ชุดแล้วเราไม่ได้ส่งการบ้านนะเรา ต้องพยายามทำเลยนะ อ่าอะไรประมาณเนี้ยครับก็แรกๆก็ ผม ช่วงแรกๆพี่ผมก็โทรมาถามเฮ้ยเราขอดูหน่อยว่าเราสรุปหน้าเทรดยังไงช่วงนั้นก็งงๆครับเฮ้ยผมต้องสรุปยังไงนะพี่ผมก็จะมาบอกว่าเออเราควรสรุปยังไงว่าอะไรห้ามทำอะไรทำอะไรประมาณนี้ครับ ก็รู้สึกว่า ดีครับ เพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนพี่ผมก็จะมาบอกเราอะไรประมาณนี้ครับ ครับก็อยากฝากถึงรุ่นน้องนะครับที่มีความสนใจเกี่ยวกับอ่าคอร์สพี่พลนะครับก็อยากให้ ลองมาเรียนดูครับนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นคอร์สสุดท้ายที่คุณจะได้เรียนแล้วก็คุณจะสามารถนำไปใช้ในการดำรงชีวิตหรือว่าหารายได้เสริม ก็ ผมคิดว่ามันมันสามารถ หารายได้เสริมของเราได้ดีแล้วก็ ถ้าคุณสนใจนะครับก็ลงเรียนก่อนนะครับก่อนที่พี่พลจะไม่ได้ coaching นะครับเพราะว่าถ้าคุณเรียนกับพี่พลแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมีที่ปรึกษาแล้วก็คุณสามารถที่จะมั่นใจ เพิ่มความมั่นใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เนื้อหาใน บทเรียนเนี่ยมันมันไม่ยากครับถ้าคุณทำตามลำดับขั้นตอนที่พี่พลแนะนำนะครับคุณสามารถทำได้แน่นอนครับแล้วก็ฝากว่าถ้าใครที่สนใจนะครับถ้าคุณมีวาสนาก็ ลงเรียนนะครับเพราะว่าคุณจะได้เจอกับ บทเรียนที่คุณจะรู้สึกว่าน่าทึ่งแล้วก็คุณจะว้าวกับสิ่งที่คุณทำได้นะครับหลังจากที่คุณ อาจจะหลงทางไป ไหนต่อไหนมาแล้วครับก็ฝากว่า ถ้ามีวาสนาต่อกันก็ขอให้คุณลงเรียนกับ คอร์สพี่พลนะครับ ก็ฝากฝากบอกสำหรับคนที่ว่าไม่ได้เรียนกับพี่พลหรือว่าเอาหน้าหน้าเทรดพี่พลไป ใช้สอนนะครับว่า คุณอาจจะได้หน้าเทรดของพี่พลไปนะครับแต่ว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาก็จะไม่มีใครบอกคุณว่าเฮ้ยเกิดจากอะไรแล้วคุณควรแก้ยังไงอะไรแบบนี้ครับ ก็สำหรับคนที่ว่า อ่าไปลงเรียนนะครับคุณก็ลองเรียนดูครับว่ามัน มันใช้ได้จริงไหมถ้ามีปัญหาขึ้นมาคุณสามารถแก้ได้ไหมคุณจะปรึกษาใครได้ไหมถ้าคุณเรียนกับพี่พลนะครับคุณก็จะสามารถปรึกษาพี่พลแล้วก็สามารถ อ่าแก้ไขปัญหา ที่ว่าคุณได้พบเจอนะครับอาจจะเป็นหน้าเทรดเสีย บ่อยๆจน คุณ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร หรือว่าคุณคิดว่ามัน สามารถแก้ได้ยังไงบ้างนะครับ ถ้าคุณเรียนพี่พลนะครับพี่พลก็จะมีคำตอบให้คุณอยู่เสมอครับ แล้วก็ สำหรับคนที่เอาหน้าเทรดพี่พล ไปใช้นะครับ สอนนะครับ ก็ฝากว่า ถ้าคุณสอนดีพี่พลก็จะได้ <laughs> พี่พลก็โอเค แต่ถ้าเกิดคุณสอนไม่ดีก็อย่าอย่าเอาหน้าเทรดพี่พลมาทำร้ายพี่พลนะครับประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคนที่ได้วิดีโอนะครับ ก็รีบดูให้จบครับ บางครั้งถ้าคุณไม่ได้ดูคุณก็ฟังพี่พลไว้ เปิดฟังไว้ก็ยังดีครับ ก็รีบดูให้จบนะครับ แล้วก็รีบ ทำการบ้าน ให้เสร็จนะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเริ่มสรุป หน้าเทรด จากวิดีโอได้ยังไงครับ คุณก็เริ่มต้นจากการว่าพี่พลห้ามว่าอะไรบ้าง แล้วก็อะไรที่ ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำข้อควรระวัง นะครับ แล้วก็ ให้ทำตามลำดับขั้นตอนที่พี่พล พี่พลบอกนะครับ คุณยังไม่ต้อง advance อะไรมากมายนะครับ แล้วก็อยากบอกว่า ทำการบ้านให้เยอะครับ ถึงแม้ว่าเริ่มเริ่มแรกนะครับ มันอาจจะยากมันอาจจะทรมานนะครับ คุณต้องพยายามครับ ถ้าคุณผ่านมันไปได้แล้วมันคุณจะรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นครับ